สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์หะดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري <coughs> واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ได้โปรดประสบแด่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผม อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นะครับได้ทรงกำหนด ให้พวกเรานั้นได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับที่ได้ทำการเรียนรู้ในเรื่องราวของบาปใหญ่ อย่างน้อยที่สุดครับการเรียนรู้ตรงนี้เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ระมัดระวังตัวของเรา และบุคคลในครอบครัวบุคคลผู้ที่อยู่ภายใต้อามานะห์การดูแลการปกครองของเรา ไม่ให้ตกอยู่ในการกระทำ ที่จะนำไปสู่ความโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง และในวันนี้ครับกับ บาปใหญ่อัลกะบีเราะห์อัสซามินะฮ์วัลอิชรูน บาปใหญ่ประการที่28 อัรรอจุละตุมินันนิซา ผู้หญิงที่ทำการเลียนแบบผู้ชาย วัลมุคอนนะซุมินัรริจาล และชายที่เลียนแบบ ผู้หญิง พี่น้องครับ สิ่งดังกล่าวนี้ นะครับยิ่ง สังคม มีความเจริญก้าวหน้ามากเพียงใด การกระทำดังกล่าวนี้ครับ ยิ่งเปลี่ยนไป อย่างรวดเร็วในแต่ละวัน วันนี้ครับ มีค่านิยมผิดๆอย่างมากมาย เอาแหละนะครับในกรณีของกาเฟรนี่เราเองอาจจะคงไม่พูดถึง แต่ในกรณีของลูกๆหลานๆที่ขึ้นชื่อว่าอยู่ในครอบครัว ของมุสลิมเนี่ยพี่น้อง ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะมีพฤติกรรม เช่นดังกล่าวตรงนี้ เราเองนะครับจะพบเห็นพฤติกรรมของการ เลียนแบบเนี่ยพี่น้องเพศตรงข้าม เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายนะครับในยุคสมัย ปัจจุบัน มีการรณรงค์ให้มีการยอมรับกับพฤติกรรมดังกล่าว ในเรื่องนี้ ทั้งทางสื่อนะครับในทุกๆช่องทาง มีการสอดแทรกเข้ามานะครับใน การ์ตูนนะหรือ ในสิ่งที่ เราเองนะครับได้พบเจอในชีวิตประจำวัน มีการเรียกร้องนะครับให้เกิดความเท่าเทียมเกิดขึ้น ในสังคมอันนี้นะครับเราเองพูดถึงในแง่มุมของหลักการของ อัลอิสลาม มีการพยายามนะครับในสังคมเนี่ยมีการพยายามที่จะ เรียกได้ว่า สร้างความ สร้างทัศนะนะครับคติเนี่ยนะ อีกด้านหนึ่งนะครับให้กับผู้คน โดยเห็นว่าความเบี่ยงเบนหรือการเลียนแบบเพศตรงข้ามเนี่ยพี่น้อง มันเป็น เรื่องธรรมดา ซึ่งนะครับ สังคมมุสลิมเนี่ยพี่น้อง นะเราบรรดาผู้รู้เราบรรดาครูอาจารย์เนี่ยนะครับก็ทำการ พูดคุยกันตักเตือนเรื่องนี้กันนะครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะว่าทำการพูดคุยกันเนี่ยนะครับอย่าง มากมาย แต่ถึงกระนั้นเองก็ตามนะครับก็ ยังปฏิเสธไม่ได้พี่น้องนะครับว่า สิ่งดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยนะครับเริ่มที่จะเกิดการแพร่หลายอยู่ในสังคมของมุสลิมในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเองพี่น้องครับเมื่อความผิดเมื่อบาปนะครับความผิดนี้มันยังเกิดขึ้นอยู่ ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับบรรดาผู้รู้ครูอาจารย์ที่จะต้องพูดที่จะต้องบอกกล่าวที่จะต้องตักเตือนกันเพราะศาสนาอิสลามนะครับเป็นศาสนาแห่งการตักเตือนเป็นศาสนาแห่งการสั่งใช้กันในเรื่องราวของความดีเป็นศาสนานะครับที่คอยตักเตือนห้ามปรามกันนะครับเมื่อเห็นความ ผิดบาปเกิดขึ้น พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสเอาไว้นะครับบอกว่าวัลลซีนะยัจตะนิบูนะกะบาอิรันอิสมะวัลฟะวาฮิช และบรรดาบุคคล ผู้ที่ ละทิ้งออกห่าง จากบาปใหญ่นะครับที่เป็นบาปความผิดนะที่เป็นการกระทำที่ เขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่ลามกพี่น้องครับ อันนี้เนี่ยนะครับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ ถึงคุณลักษณะของบรรดาผู้ศรัทธาพี่น้องว่าจะต้องพยายามออกห่างจากเรื่องราวของบาปใหญ่ จะต้องพยายามออกห่างในเรื่องราวของความผิดแปลกนะครับผิดธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สรรสร้างมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในหลักการของอัลอิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้อง ได้สร้างมนุษย์นะครับมาเป็นคู่คู่กันให้ชายเนี่ยนะครับได้คู่กับหญิงให้หญิงเนี่ยนะครับได้คู่กับชายให้มีลูกหลานให้มีการ มีทายาทนะครับซึ่ง จะเป็นเหตุนะครับในการที่จะ ดำรงไว้ ซึ่งการคงอยู่ของเผ่าพันธุ์ของ มนุษย์นั่นเองนะครับสิ่งดังกล่าวนี้นะครับเป็นหลักการนะเป็นกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้วางเอาไว้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเองนะครับก็ มีมุสลิมบางกลุ่มนะมีมุสลิมบางคนนะครับที่พยายามแหวกที่จะพยายาม หาทางออกนะครับจากกฎเกณฑ์ดังกล่าวตรงนี้ อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยพี่น้องนะครับเราได้ยินนะว่ามีมุสลิม ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับพี่น้อง มีการเรียกร้องเชิญชวนให้ยอมรับในเรื่องราวของการเลียนแบบเพศตรงข้าม ถึงขนาดที่ว่า คนเตือนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการที่จะพูด ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะเดี๋ยวเขาเนี่ยนะครับ ไปตอบไปต่อรองกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอง นี่พูดกันถึงขนาดนี้พี่น้อง นั่นหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าวันนี้เนี่ยนะครับพี่น้องในสังคมเนี่ยนะครับคือเรียกได้ว่ายิ่งอยู่เนี่ยนะครับความเลวร้ายมันยิ่งเกิดขึ้น ในสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมของ บรรดาผู้ศรัทธา ดังนั้น จำเป็นสำหรับบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่จะต้องเอาใจใส่บุตรหลานนะแล้วก็ไม่พยายามที่จะ สร้างสื่อต่างๆนะไม่ได้หมายความว่าเอาแหละนะลูกของฉันโตเกิดมาเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายนะหาเสื้อผ้าสีสวยๆ นะสีหวานๆหาตุ๊กตาน่ารักน่ารักนี่ ให้ ลูกของฉันได้เล่นมองว่าไม่เป็นไรหรอกนะลูกของฉันเนี่ยยังเด็กอยู่แต่พี่น้องครับ อย่างที่หลักการของอิสลามที่ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้ มามินเมาลูดินอิลลายูลัดอะลัลฟิตเราะห์ นะเด็กทุกคนที่เกิดมาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความ บริสุทธิ์ทั้งสิ้นนะเด็กนี่เปรียบเสมือนผ้าขาว นะเด็กนี่เปรียบเสมือนผ้าขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องพ่อแม่แต่งแต้มเติมสีใด ให้กับเด็กนะผ้าขาวอันนั้นนี่นะครับก็จะแปดเปื้อนสีดังกล่าวเหล่านั้นและทำให้เด็กเนี่ยนะครับนะ ซึมซับกับพฤติกรรมที่พ่อแม่เนี่ยนะครับพยายามที่จะ ปลูกฝังให้นั่นเองนะครับ พี่น้องครับ ถึงแม้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับจะสร้างมนุษย์ ให้มีสองเพศเนี่ยพี่น้องนะ คือมีเพศชายมีเพศหญิง แต่นะครับเราเองจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทำการทดสอบ บุคคลบางคนนะครับโดยสร้างให้พวกเขาเนี่ยนะครับมีความผิดปกติ ทางพันธุกรรมในเรื่องราวของ ร่างกาย นะอันนี้ในหลักการของอิสลามเนี่ยมี นะครับแต่ความผิดปกติตรงนี้เนี่ยพี่น้องนะ เกิดขึ้นนะครับ บ้างเนี่ยนะอาจจะ ไม่มีความชัดเจนว่า คนดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นะหรือบางทีเนี่ยนะครับ คนดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับมีอวัยวะเพศทั้งของเพศชายและของเพศหญิงอยู่ในคนคนเดียวกันอันนี้เนี่ยนะครับในหลักการของอัลอิสลามเรียกว่าคุนซา คุนซาตรงนี้เนี่ยพี่น้อง นะครับได้รับการงดเว้นนะกับการเกิดมานะมีสองเพศ นะครับหรือบางเคสบางกรณีเนี่ยพี่น้อง อาจจะ ไม่มี อวัยวะเพศเลยนะครับแต่มีช่องทางในการปัสสาวะเท่านั้นนะครับอันนี้ในหลักการของอัลอิสลามนี่เรียกว่าคุนซานะครับอันนี้นี่ก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องราวของตรงนี้นะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนี้เนี่ยพี่น้องนะไม่ได้รับการงดเว้นใดๆทั้งสิ้นนะครับร่างกายเป็นชายนะพยายามที่จะทำตัวนะแต่งตัวนะพยายามที่จะใช้ชีวิตนะครับให้เหมือนกับเหล่าบรรดาสตรีเนี่ยนะครับอันนี้นี่ไม่ได้รับการงดเว้นหรือในทางกลับกันนะครับสตรีที่พยายามทำตัวให้เป็นผู้ชาย ที่ พยายามใช้ชีวิตแบบผู้ชายนะแต่งตัวแบบผู้ชายเนี่ยพี่น้องอันนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้รับการงดเว้นในเรื่องราวของหลักการเช่นเดียวกันนะครับผู้ที่จะได้รับการงดเว้นนี่คือคุนซานะครับ คุนซาเนี่ยนะครับคือบุคคลผู้ที่มีความผิดปกติ นะ ทางพันธุกรรม อาจจะมีสองเพศในคนคนเดียวกันนะครับหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่มีอวัยวะเพศปรากฏเลยนะไม่ว่าจะเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชายนะครับแต่ มีเขาเรียกว่ามีช่องทางในการขับถ่ายเท่านั้นเองนะครับนี่คือหลักการของ อัลอิสลาม พี่น้องครับ หะดีษบทหนึ่งนะครับท่านอิหม่ามอัซซะฮะบีได้หยิบยกมานะครับบอกว่ายังไงบอกว่า กอลอิบนุอับบาสนะท่านอิบนุอับบาสเนี่ยนะครับได้กล่าวเอาไว้บอกว่า ละอันะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลมุคันนะซีนมินัรริจาลนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการสาปแช่ง เหล่าบรรดาชายฉกรรจ์ที่ทำตัวเลียนแบบเหล่าบรรดา สตรี วัลมุตะรัจญิลาตมินันนิซา และสาปแช่ง สตรีที่ทำตัวเลียนแบบ ผู้ชาย พี่น้องครับ การทำตัวเลียนแบบตรงนี้เนี่ยนะครับหมายรวมทั้งหมดเลยนะครับรวมการใช้ชีวิตนะ สิ่งใดก็ตามนะครับที่เป็นการใช้ชีวิตนะเฉพาะนะครับของผู้ชายนี่แล้วผู้หญิงเนี่ยนะอยากที่จะไปกระทำเนี่ยนะครับอันนี้ก็เข้าข่ายในเรื่องราวของการ เลียนแบบด้วย นะหรือแม้กระทั่งการแต่งตัวเองก็ตามเนี่ยพี่น้องนะที่พยายามแต่งตัวให้เหมือนผู้ชายนะครับที่ พยายาม ผู้ชายนี่ใส่น้ำหอมได้ผู้หญิงก็ใส่น้ำหอมบ้าง นะหรือ ผู้หญิงเนี่ยนะครับอนุญาตให้แต่งแต้ม เติมสีสันเนี่ยนะครับเมื่ออยู่กับครอบครัว ผู้ชายเห็นเอามั่งนะครับมีการ แต่งหน้ามีการทาปากนะมีการ ใส่เสื้อผ้านะครับที่มีสีสันนะครับทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นการเข้าข่ายการเลียนแบบทั้งหมดเลยนะครับ และพี่น้องครับรวมไปถึงอะไรที่เรานั้นจะต้องระมัดระวังนะครับอาจจะไม่ได้เข้าข่ายหะดีษบทนี้โดยตรงนะครับ แต่ก็ มีความเกี่ยวข้องอาจจะนำพาไปสู่การเลียนแบบนั่นก็คือการที่ผู้ชายเนี่ยพี่น้องนะ ใส่สร้อยนะครับแต่อาจจะเป็นสร้อยเฉพาะของผู้ชายอาจจะเป็นสร้อยเลสหรือกำไลเลสเนี่ยนะพี่น้อง อันนี้เนี่ยนะครับให้เรานั้นได้รับรู้เอาไว้ว่านี่คือเครื่องประดับของ สตรี นะผู้ชายบางคนเนี่ยนะครับใส่ สร้อยที่เป็นโซ่เนี่ยพี่น้องที่ข้อมือนะบางคนเนี่ยใส่สร้อยที่เป็นโซ่ที่คอให้เรานั้นได้รับรู้เอาไว้นะครับว่าสร้อยและเครื่องประดับโดยพื้นฐานนั้นเป็นของ สตรีนะครับอันนี้คือหลักการของอัลอิสลาม และหะดีษบทหนึ่งนะครับมีรายงานนะครับบอกว่าอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่า ละอานัลลอฮุอัรรอจุละตะ มินันนิซานะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสาปแช่ง ผู้หญิงที่ทำการเลียนแบบผู้ชายนี่เห็นไหมครับพี่น้องนะเพียงแค่สองหะดีษนี้เนี่ยนะครับเราเองเนี่ยนะครับได้รับรู้นะว่าการที่ทำตัวเลียนแบบเพศตรงข้ามในหลักการของอัลอิสลาม มีการสาปแช่งจากอัลลอฮ์มีการสาปแช่งจาก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อมานะครับวะกอละอบูฮุรอยเราะห์และอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยนะครับก็ได้กล่าวเอาไว้บอกว่าละอานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัรรอจุละ ยัลบะซุ ลิบซะตันมารอะห์นะ แท้จริงอัลลอฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการสาปแช่ง ผู้ชายเนี่ยนะครับที่ใส่เสื้อผ้านะที่สวมใส่เสื้อผ้าของ สตรี นะเอาเสื้อผ้าของสตรีมาใส่เนี่ยพี่น้อง ท่านนบีนั้นสาปแช่งวันมารอะตะตัลบะซุลิบซะตัรรจุล นะครับแล้วก็ทำการสาปแช่งสตรีที่เอาเสื้อผ้าของบุรุษมาใส่แต่เดี๋ยวนี้นี่นะมีเทรนด์นะครับ ในการใส่ เสื้อบอลนะในการใส่เสื้อเชิ้ตของผู้ชายนะครับในหมู่กลุ่มเราของบรรดาสตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรี มุสลิมเนี่ยพี่น้องนะอันนี้เนี่ยนะครับเราเองในฐานะที่รู้ในเรื่องราวของหลักการเนี่ยนะครับเราเองจะต้องตระหนักนะครับและมีความ ระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้น วะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้บอกว่า ซินฟานมินอะฮลินนารลัมอาเราะฮุมา มีคนสองกลุ่มนะจากชาวนรกเนี่ยที่ฉันเองเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนั่นก็คือเกามุนมาฮุมซียาตุนกะอัซนาบิลบะกร นะคือกลุ่มคนหนึ่ง ที่ มีแส้ประดุจดัง หางวัวนะที่มีความยาวเนี่ยนะครับ ยะดรีบูนบีฮันนาสนะที่ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยใช้เคี่ยนตีนะใช้ทำการฟาด ไปที่ผู้คนทั้งหลายวะนิซาอุนกาซียาตุนอาริยาตุนมาอิลาตุนมูมีลาตุนนะครับและสตรีนะที่เหมือนยังเปลือยกายอยู่นะครับเป็นคนที่ เดินเอียงไปเอียงมานะในขณะที่เขานั้นได้เดินเนี่ยพี่น้องนะ รูอูซุฮุนนะ กะอัสนิมาติลบุกติอัลมาอิละนะครับ ศีรษะของเขา นะก็เอียง เหมือนกับโหนกของอูฐ ลายะด คุลนันญันนะตะวะลายะยิดนะรีฮะฮา พวกนางนั้นจะไม่ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสำหรับพวกนางนั้นจะไม่ได้กลิ่นไอของสวนสวรรค์วะอินนะรีฮะฮาลาตูจดุมินมาซีรติกะซาวะกะซา สำหรับ กลิ่นไอของสวนสวรรค์เนี่ยนะ มีระยะทางถึงเท่านั้นเท่านี้ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับ บุคคลนะครับในกลุ่มหะดีษดังกล่าวบทนี้เนี่ยพี่น้องนะนั่นก็คือบุคคลผู้ที่ทำตัวเลียนแบบเพศตรงข้าม และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่าอันอานะฮะละกัรริจานฮีนะอะตออุนนิซาณขณะนี้เนี่ยนะ ความหายนะ ได้เกิดขึ้นกับเหล่าบรรดาบุรุษแล้วนะตราบใดก็ตามที่เขานั้น ได้ตออะต่อเหล่าบรรดาสตรีพี่น้องครับโดยพื้นฐานในหลักการของอิสลามเนี่ยนะสตรีเนี่ยนะครับจะต้อง ตออะต่อบุรุษนะครับแต่วันนี้เนี่ยโลกมันกลับกันนะครับสตรีนี่ออกไปทำงานนอกบ้านนะบุรุษเนี่ยนะครับอยู่บ้าน ดูแลบ้านนะเป็นพ่อบ้านนะครับภรรยากลับมาสตรีกลับมาเนี่ยนะก็ต้องเอาใจต้องปฏิบัตินะครับประดุจดังการเชื่อฟังเหล่าบรรดาสตรีนั่นเองนะครับนี่พี่น้องนะครับนี่คือสิ่งที่เราเองจะต้องระมัดระวังกันนะครับกับบาปใหญ่นะครับในส่วนของบาปใหญ่ประการที่28นะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับได้ติดตามกันใหม่ในตอนหน้านะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
หะดีษบุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์